เพราะว่าไม่มีใครสู้อายุที่มันเพิ่มขึ้น หรือแรงโน้มถ่วงของโลกได้ หรือแม้กระทั่งกรรมพันธุ์เองเราสู้ไม่ได้หรอกค่ะ เราก็จะต้องมีการ maintain คือเวลาหน้าอายุเยอะขึ้น aging face อะมันประกอบไปด้วยหลายชั้น ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กระดูกมันยุบตัว ไขมันมันหย่อนคล้อย เอ็นมันหย่อนคล้อย กล้ามเนื้อมันหย่อนคล้อย ผิวหน้ามันฝ่อลงยุบลงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าตัวการรักษาโรคชราบนใบหน้าเนี่ยครับที่มันหน้ามันเหี่ยวทั้งหลายเนี่ยมันมีมันมีเทคนิคหลายอย่างมาก
ในสรีระของคนเราเนี่ยพออายุเยอะขึ้นพวกคอลลาเจนพวกความตึงของผิวหนังมันก็เริ่มมีการหย่อนยานมันก็มีริ้วรอยคล้อยหย่อนยานลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผลก็คือว่าเราก็ทำให้ดูมันไม่สดชื่น
ตั้งแต่ สามสิบ เนี่ยมันก็ลงขาลงแล้วครับเริ่ม decline ทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอน สามสิบ กว่ามันก็คงยังไม่ได้รุนแรงมากเพราะว่าบุญเก่ายังมีอยู่เนาะความสาวมันก็ยังคงเหลืออยู่บ้างความหนุ่มยังมีติดปลายนวมอยู่บ้างแล้วมันก็ค่อยๆ decline ลงไปเรื่อยๆเร็วช้าก็แล้วแต่บุญกรรมที่เราทำมาเนาะกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวกลางคืนไม่หลับไม่นอนดูซีรีส์ขายของออนไลน์อะไร whatever แน่นอนมันก็ consume พลังชีวิตของเราเองไปหมดหมดเร็วก็แก่เร็วใช้มากก็แก่มากใช้น้อยก็แก่น้อยเหมือนน้ำมันที่เราเตรียมไว้ในรถก็ตรงไปตรงมา
การเพิ่มคอลลาเจนหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องทางด้านเลเซอร์หรือวิตามินทางด้านที่ไม่ได้ไม่ได้ทำการผ่าตัดเนี่ยเราพบว่ามันไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่มันเป็นเยอะๆได้ฮะส่วนใหญ่จะเป็นแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆบางคนเนี่ยเป็นน้อยๆพวกนี้ก็จะช่วยได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลักษณะของคอลลาเจนมันหย่อนยานเยอะหิวมากๆนะครับอย่างเงี้ยทางพวกอย่างเงี้ยมันไม่ได้ผลครับหรือได้ผลก็ไม่นานครับแป๊บเดียวเดือนสองเดือนเดี๋ยวมันก็เป็นมาอีกครับเช่นยกตัวอย่างว่าการใช้การร้อยไหมอย่างเงี้ยครับถ้าไปใช้ในเคสที่เหี่ยวย่นเยอะๆเนี่ยประมาณไม่ถึงสองเดือนนะครับมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแก้ปัญหาบางกรณีที่เป็นค่อนข้างปานกลางไปจนถึงมากถ้าเป็นน้อยๆเราก็จะใช้ยาทาใช้เลเซอร์หรือใช้ร้อยไหมพอจะช่วยได้แต่ในกรณีที่เป็นปานกลางไปจนถึงหย่อนคล้อยมากๆแล้วพวกนี้ต้องมาลงเอยด้วยการทำผ่าตัดซึ่งการผ่าตัดก็มีอยู่หลายวิธี
จริงๆตัวร้อยไหมเองต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในหัตถการที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็เข้าถึงได้สำหรับคนไข้หลายๆคนเพราะอะไรเพราะว่าไหมปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไหมแบบเงี่ยงช่วยยกกระชับได้จริงๆแต่ว่าเอฟเฟกต์เขาอาจจะค่อนข้างสั้นหน่อยอาจจะประมาณสักหกเดือนเนี่ยก็เลยทำให้การคงอยู่ของตัวโครงที่เรายกขึ้นไปเนี่ยมันอยู่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมันก็คลายตัวลงมา
จะเป็นโบท็อกเติมฟิลเลอร์ร่องแก้ม ยกกระชับโดยใช้เครื่องมือที่เป็นคลื่นความถี่วิทยุ หรือโฟกัสอัลตราซาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มา maintain มันเทคโนโลยีสมัยนี้มันก็ทำได้หลายอย่าง ถ้ามัน beyond จุดที่จะใช้เครื่องมือพวกนี้แล้วอะการผ่าตัดก็จะเป็นข้อบ่งชี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาต้องแก้ตรงจุดที่เขาเป็นปัญหาในในกลุ่มของคนไข้ของเราที่บอกว่าเอ้ยมีการหย่อนคล้อยจากโครงน้ำหน้าที่มันห้อยเยอะๆเนี่ยการดึงของเราเนี่ยแน่นอนในตัวการทำ FACE-LOCK เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มันดูกระชับดูสดใสขึ้น
FACE-LOCK ก็เป็นนวัตกรรมที่เราคิดขึ้นมานะครับโดยอาจารย์ชลธิศ
มันเป็นเทอมที่เป็น trademark ของที่นี่ ดังนั้นกระบวนการหรือว่าเทคนิคอะไรอ่ะมันค่อนข้างจะ private อยู่ในคลินิก เราไม่สามารถจะเล่าให้ฟังได้ทั้งหมด เพียงแต่เราบอกได้ว่าเราอ่ะ manipulate S M A S นะ มันทำให้มันอยู่ทนขึ้น ธรรมชาติมากขึ้น
ผลก็คือหลังจากที่เราได้ตึงดึงดึงเนื้อที่ที่คล้อยหย่อนให้มันตึงให้มันเข้าถูสภาวะให้มันเหมือนตอนอายุน้อยๆตรงนี้มันก็ทำให้เขาดูดีขึ้นทำให้อายุที่เขาดูสมควรจะเป็นสัก ห้าสิบหกสิบ ก็กลายไปเป็น สามสิบสี่สิบ อะไรราวๆอย่างเงี้ย
ก็คือเราจะไม่ได้ทำแค่ตัดผิวหนังอย่างเดียว ชั้นที่ควบคุมหรือว่ากำหนดความหย่อนคล้อยของใบหน้า คือชั้นที่เรียกว่า S M A S Superficial Musculo Aponeurotic System คนที่ทำอันนี้ก็คือต้องเข้าไปจัดการกับมันเพื่อให้แก้ปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อย คือผิวหน้ามันจะมี ห้า ชั้นใช่ไหมคะ ชั้นที่ สาม คือชั้นที่เรียกว่า S M A S คือชั้นที่กำหนดความหย่อนคล้อยของใบหน้า ชั้นเนี้ยที่เราจะเข้าไป S M A S เข้าไป manipulate คือเข้าไปจัดการให้มันตึงขึ้น แล้วหนังส่วนเกินที่เหลือที่มันเหลือออกมาจากการที่ manipulate S M A S เสร็จเราค่อยตัดออก
อย่างพื้นฐานเลยก็ต้องบอกว่ามีตัว face lock ข้างบน ซึ่งก็เป็นการดึงบริเวณแถวๆช่วงขมับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ face lock ข้างล่างก็คือจะดึงแถวๆกรอบหน้า หรือว่า face lock ที่มันเป็นรวบเลย สอง ช่วงนะครับ ก็คือดึงส่วนของในตัวใบหน้าส่วนกลางและส่วนล่างตรงนี้นะครับนี้นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็จะทำตัวล็อกตรงคิ้วด้วยทำให้ตัวคิ้วอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมขึ้นตรงหน้าผากนะครับช่วยปรับไอ้ตรงส่วนของบริเวณหน้าผากที่มันหย่อนคล้อยนะครับก็ให้มันดูตึงกระชับขึ้น สามารถประยุกต์ใช้ได้ได้หลายรูปแบบนะครับซึ่งถามว่าจะเหมาะกับใครบ้างก็จะเหมาะกับเนี่ยฮะพวกเราชาวเอเชีย ซึ่งหน้าเราไม่ได้หย่อนคล้อยอะไรรุนแรงแบบพวกคนฝรั่ง ถ้าคนฝรั่งบอกว่าอยากมาทำเทคนิคเราบางท่านเราทำไม่ได้ เพราะว่าแบบย้อยเป็นไก่งวงเลยอย่างเงี้ยอันนั้นมันต้องดึงดึงแบบเทคนิค deep plane แน่นอนฮะเรื่องการรักษาเนี่ยบอกว่ายาตัวหนึ่งจะเหมาะกับทุกโรคเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเช่นการการทำผ่าตัดเนี่ยหนึ่งหัตถการเนี่ยก็ไม่สามารถจะเหมาะกับทุก ๆ ปัญหาของคนไข้ได้ อย่างของเราบอกเลยว่าต้องเหมาะกับพวก Asian เป็นหลัก การทำ facelift กับ face lock มันต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่ามันเป็น gold standard ของการรักษาโรคชรา face lock ก็เป็น subset ของ facelift นั่นแหละครับ มันก็คือเป็นเทคนิคหนึ่งนะฮะ เพียงแต่ว่าทำการผ่าตัดด้วยด้วยเทคนิคที่มันบาดเจ็บน้อยหน่อย มันต้องเรียกว่าเป็นคล้ายๆเหมือน minimal invasive surgery อะครับ ก็คือการบาดเจ็บน้อย ไปรื้อโครงสร้างน้อย
เทคนิคที่เราทำ FACE-LOCK ของเราเนี่ยนะครับเราพยายามทำให้แผลเนี่ยสั้นที่สุดแล้วก็แผลอยู่ในตำแหน่งที่สามารถจะซ่อนได้ไม่อยู่ในหนังศีรษะให้มาอยู่บริเวณไรผมซึ่งตรงนั้นจะมีผมมาปิดและบริเวณตรงนี้บริเวณที่เป็นบริเวณที่ไม่เจ็บนะครับถ้าเราไปทำ facelift นะครับทำในหนังศีรษะหลังจากทำผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะมีอาการค่อนข้างเจ็บค่อนข้างรำคาญเนื่องจากมันอยู่ในในหนังศีรษะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ FACE-LOCK จะอยู่ที่บริเวณไรผมตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ เราดูแลแผลง่าย คนไข้เจ็บน้อยมากครับ เพราะบริเวณแถวนี้เป็นบริเวณที่เหมือนกับมีเส้นประสาทน้อยอะครับ
ตัวเทคนิคเก่าต้องบอกว่าเราเราเปิดแผลค่อนข้างกว้างและเยอะเพื่อเพื่อดึงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่แบบรุ่นถลกหนังหัวอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นอยู่บ้างประปรายในปัจจุบัน แต่ว่าต้องบอกว่าน้อยลงไปมากๆแล้ว เรารู้แล้วว่าการถลกแบบนั้นการดึงแบบนั้นเนี่ยการยึดเกาะมันก็ไม่ได้ดีเพิ่มขึ้นกว่ามาก
การทำ facelift เนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างใหญ่ แผลยาว แล้วก็เป็นการต้องดมยาสลบทำผ่าตัดในโรงพยาบาล เสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง เพราะว่าต้องมีการนอนโรงพยาบาล ต้องมีการดมยาสลบ ต้องมีการเตรียมตัวผ่าตัดใหญ่
ถ้าถ้าเชิงวิชาการก็ประมาณ สิบ ปี แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์คนไข้ โรคประจำตัวคนไข้ อาจจะแบบผิวที่มันไม่ดี หรือว่าผิวเปราะมากๆ หรือเคยฉายแสงบริเวณใบหน้ามา กลุ่มนี้มันก็จะไม่ทน กลุ่มที่ดูแลตัวเองไม่ค่อยดีอ่ะ หมายถึงว่ากลุ่มที่โดนแสงแดดบ่อย ซึ่งมันเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดอายุมากขึ้นหรือ aging face เยอะที่สุด กลุ่มนี้ก็จะส่งผลให้ปัจจัยที่มันเกิดการไม่คงทนของการทำ face lock ไป
คำคำถามนี้เป็นคำถามที่คนไข้มักจะถามเราเรื่อยๆ มันอยู่ที่คนครับ แต่ minimum ที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสี่ปี up ก็คือสี่ สี่ปีเนี่ยขึ้นไปเนี่ยถึงจะมีคนมาทำกับเราอีกรอบหนึ่งมีมีคนไข้ที่มาทำหลายครั้งทำซ้ำก็ไม่มีปัญหาครับในเรื่องเทคนิคของเราแผลไม่ได้เพิ่มขึ้นก็คือแผลเดิม ที่ถามว่าทำแล้วอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ยพวกนี้ปัจจัยมันมีหลายปัจจัยครับที่ทำให้ผิวหนัง มันคล้อยมันหย่อนมันเหี่ยวขึ้นมาอีก เช่น การดูแลรักษาผิวตัวเอง การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การดูแลใช้ครีมบนใบหน้า อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ของของ FACE-LOCK ของเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น สี่ ปี ห้า ปี หก ปีอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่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 มี limit หรอกว่าเอ้ยมันจะอยู่ได้ประมาณกี่ปงกี่ปีเราเราไม่เคยเจอ แต่เรารู้แต่เพียงว่าส่วนใหญ่แล้วคนไข้ สี่ห้า ปีไม่เห็นมีกลับกลับมาสักคน บางคนที่ต้องการความเนียบๆเนี่ยสี่ปีเขาเริ่มมีรอยนิดหน่อยเขาก็อยากจะให้เรามาทำเอาง่ายๆคือไม่อยากแก่อยากจะสตาร์ฟหน้าอยู่ในระยะตรงนี้ตลอด
ระหว่างหมอกับคนไข้นะครับผมคิดว่าผลลัพธ์ส่วนใหญ่ต้องบอกว่ามันมัน improve ขึ้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางคนบอกโหดึงเสร็จปุ๊บแล้วแบบกลับไปเป็นแบบสาวสิบแปดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเราบอกเฮ้ยเราอยากจะดู fresh ขึ้นสักแบบห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าผมช่วยได้ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเป้าหมายเราเนี่ยอยู่ที่จุดเดียวกันตรงนี้มันมันมันโอเคฮะมันว้าวอยู่ละสมมติว่าเรามีพลังชีวิตอยู่สูงทำเสร็จแล้วผลลัพธ์มันดีคอลลาเจนคุณมีมันสมานสวยสมานแน่นผมเจอคนไข้ที่ทำสิบปีที่แล้วสิบห้าปีที่แล้วกลับมาเนี่ยก็ยังดูอ่อนกว่าวัยถ้าเทียบกับหน้าบัตรประชาชนนะครับเราก็ยังเห็นว่าเขาก็ยังดูแบบก็ยังดูปิ๊งกว่า
ถ้าเป็น concept จารย์ชลธิศโดยตรงก็คือมันฟื้นตัวเร็วใช้ชีวิตได้เลยรอยแผลมันก็ไม่ค่อยเห็นอะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำเรา concern เรื่องนั้นมากไม่ให้มันเห็นแผลใครทำมาเขาก็ไม่อยากให้เห็นแผลใช่ปะนอกจากประสิทธิภาพของมันแล้วอะเรายัง concern ผลที่ตามมาของมันด้วยอะคือเรื่องแผลรอยแผลเรานอกจากสั้นกว่าแล้วอะมันยังแทบจะไม่เห็นรอยด้วยอะ
เราพยายามจะทำแผลให้ สั้นที่สุดนะครับให้ตึงที่สุดให้เจ็บปวดน้อยที่สุดอันนี้อันนี้คือคือสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือว่าทำให้น้อยที่สุดแต่ให้ได้ผลมากที่สุดและนานที่สุด เนี่ยครับก็คือ concept ง่ายๆไม่ไม่ทำเยอะแต่ทำและได้ผลดีมากๆ มีตั้งแต่สี่สิบต้นๆ ไปจนถึง ล่าสุดผมทำก็แปดสิบแปดครับ
ขึ้นอยู่กับปัญหามากกว่าว่าหย่อนคล้อยไหมจริงๆบางคนสี่สิบห้าจะไม่หย่อนคล้อยก็ได้หรือบางคนสามสิบเจ็ดอาจจะหย่อนคล้อยกว่าก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยในแต่ละบุคคลมากกว่ากรรมพันธุ์ของแต่ละบุคคลเนี่ยค่ะ
ถ้าตอนช่วงที่ผมทำงานช่วงแรกๆเนี่ยครับเมื่อประมาณสักสองสามปี ที่แล้วนะฮะผมว่าประมาณสักห้าสิบเนี่ยเราเรามาเจอกันละแต่เดี๋ยวเนี้ยสี่สิบเนี่ยแบบ ยังไงเออยังไงเจอกันละสี่สิบเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นแต่ถามว่าเฮ้ยมันแบบมันเหี่ยวขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่ว่าคน concern มากขึ้นผมคิดว่าเราเราเริ่มเข้าใจ concept มากขึ้นปัจจุบันเราไม่มีใครบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแบบโอ้รอกูเป็นโรคหัวใจก่อนนะเดี๋ยวกูจะไปบายพาสทำไงฮะไปวิ่งฮะไปออกกำลังกายกินดีกิน clean กิน lean กินคีโตอะไรเงี้ยเหมือนกันปัจจุบันเราบอกว่าเฮ้ยเรารอแบบหน้าแบบเหี่ยวค่อยมาดึงไหมโอ้ไม่ทันฮะคอลลาเจนไม่เหลือแล้วดึงเสร็จปุ๊บมันก็ดูเหมือนจะคุ้มตังดีนะเพราะหน้าแบบเหี่ยวมากดึงเสร็จแล้วตึงแต่ปรากฏว่าผลลัพธ์มันไม่ค่อยดีฮะ
พอเสร็จแล้วตื่นขึ้นมา สดชื่นกลับบ้านได้ตามปกติ ไม่ต้อง admit ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกคือถ้าเรามาทำ facelift ส่วนใหญ่เราก็ต้องไปดมยาสลบพอดมยาสลบเมื่อไหร่ปั๊บต้องนอนโรงพยาบาลเนื่องจากว่าหลังจากตื่นมันจะมีการเมายามีการมึนศีรษะมีการอาเจียนมีการคลื่นไส้แต่ของเราไม่ไม่ได้ดมยาสลบเราจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิสัญญีทำให้คนไข้หลับแบบสบายๆเป็นการหลับลึกหลับสบายไม่เจ็บแต่ปลุกตื่นครับไปเขย่าเขย่าตัวเขาเนี่ยเขาตื่นนะครับแต่ว่าตอนที่เราทำเนี่ยเขาไม่เจ็บเขาก็หลับของเขาไปเหมือนคนหลับลึกอะครับ
มันมีการใช้ยาที่ทำให้หลับซึ่งคุณหมอวิสัญญีแพทย์เนี่ยจะเข้ามาดูแลโดยตรงเลยแล้วก็มีการมอนิเตอร์สัญญาณชีพต่างๆเพื่อดูความปลอดภัยของคนไข้แล้วเทคนิคนี้มันทำให้สามารถที่จะหนึ่งคนไข้หลับดีไม่เจ็บในขณะที่ผ่าตัดแล้วก็ตื่นเร็วแทบจะไม่ต้องพักฟื้นเลยด้วยซ้ำแค่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับบ้านได้แล้วแถมวันต่อมาก็ตื่นปิ๊งเดินเล่นช้อปปิ้งเที่ยวได้เลย
อย่างที่เรียนไปครับโครงสร้างตรงนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างที่เวลาที่เราทำ FACE-LOCK มันมันไปรื้อโครงสร้างน้อยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้หลับนิ่งบางทีคนไข้ทำก็แบบคุยกับผมบางทีก็ร้องพงร้องเพลงอะไรกันก็ก็ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชิวๆครับ เวลาที่เราเจอคนไข้แล้วก็มีความแบบไม่ happy กับตัวใบหน้าว่ารู้สึกว่าแบบมันหย่อนคล้อยมันมันดูไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วหลังทำไปเสร็จพี่ดูดีขึ้นแบบขอบคุณหมอมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มันรู้สึก feel good นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแบบชื่อเสียงหรืออะไรมันเป็น touch อย่างเดียวของของความรู้สึกของการเป็นหมอคือเราเรารักษาโรคอะฮะอันนี้คือโรคชราแบบหนึ่งเรารู้สึกว่าเราสามารถรักษาเขาได้แต่ว่ามันไม่ใช่แค่แค่แก้หน้าเหี่ยวเฉยๆแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้างในอะฮะมันเป็นเรื่องของของความรู้สึกของจิตใจและความเชื่อมั่นเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเขา feel good เนี่ยแววตามันชัดครับว่าเขารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเขารู้สึกมีความสุขมากขึ้นเขาพร้อมที่จะไปลุยกับอะไรอื่นๆเพิ่มขึ้นรู้สึกตรงนี้ฮะที่เราที่เราชอบ
ส่วนใหญ่จะประทับใจเกือบทุกเคสเพราะว่าตั้งใจทำทุกเคสแต่ว่าถ้าเกิดคนไข้กลับมามีมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบกว่าๆเขาก็มาทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเราทำให้ไปแล้วก็อธิบายเรื่อง concept นี้แหละให้เข้าใจเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ทำ combination หลายอย่างกลับมาเขาแบบพยายามจะมาเจอหลายรอบพี่โหงวเฮ้งดีขึ้นนะชีวิตพี่มันดีขึ้นมากเลยขายของก็ดีคนรอบตัวก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเออเออดีใจดีใจค่ะดีใจ
ผมก็ไม่กล้าพูดตรงๆแบบประเภทแบบว่าคุณจะได้รับสิ่งที่คุณได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันสร้างความคาดหวังที่เยอะเกินให้สำหรับคนไข้แต่ผมบอกได้คำเดียวว่าสิ่งที่เราทำไปส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไข้เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับไม่ไม่มีเคสที่มาต่อว่าพวกผมก็อยากบอกว่า ถ้าสนใจก็ลองมาปรึกษามาคุยกันรายละเอียดกับพวกเราดูเทคนิคของเรามันแตกต่างจากที่อื่นจริงหรือเปล่าดีกว่าอย่างไรดูคนไข้ที่เราทำไปทุกวันเรามีคนไข้ที่ทำไปแล้วก็มาติดตามการรักษาแบบต่อเนื่องมา follow up กับเราคุณก็จะได้เห็นเคสจริงๆเลยทำไปเมื่อวานเป็นยังไงทำไปอาทิตย์หนึ่งเป็นยังไงทำไป สองสาม อาทิตย์เดือนหนึ่งคุณจะไม่เห็นเคสเป็นๆเลยครับ แล้วจะได้ช่วยในการตัดสินใจของคุณ
ตัดสินใจแล้วก็ทำเลยครับ